สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ เอฟ ซี รถแห่ลำเพลินเต้ยสะเดิดสปูสุขคนครับผมเช่นเคยเก่าเช่นเคยครับช่องอาจารย์โอเต้ยสะเดิดลำเพลิน Official ครับช่วงเช้าๆมาพาพี่พาน้องเบิ้งบรรยากาศภายในโดมครับอัปเดตอาณาจักรสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ มาพ่อเบ้าเบียร์มาท่วมเบ้าเบียร์พอดีมาพอดีไปยังไหนมายังไหนนี่สิไปทางใด
สวัสดีครับ โอ้ย มื้อนี้เรามีงานครับอ้าย
อืม
พี่น้อง
ตัวแทนหน่อยหนึ่งเฮาเนาะมีงานทางไหนก่อนบอกพี่บอกน้องเนี่ย
แม่น ไปกุมภวาปีครับ
กลุ่มภาวะปีปทุมนี่บ่
บ่ครับอุดรครับ
โอ้โมเมนตัวนี้โอ้อุดรโอ้คนละอันคนละอันอันนี้ว่าปีปทุมสารคามโอ้ยคนละอันคนละอัน
โอ้ เอ้ เศร้าๆเลยตัวนี้
อืมเอ้ยอยากน้อยตัวไทยพี่น้องเมือง
ครับไป
บ่บอกก็บ่หัวบ่ได้หัวบ่เอาผัวมันก็สิเหี่ยวฝืดเขาว่าเนี่ยตัว
นี่ ครับพี่น้องทาง
อืม
เอ่อ อุดร กุมภวาปี ไปม่วนนะครับมื้อนี้
อืมจวดแน่นอน
สามชั่วโมงเต็มครับ
สรุปแล้วลมมันตกว่ะฟ้านั่น
ลม
ฟ้าข้าง
ลมมันเหมือนแล้วมันตก
แมนคนปิดผู้ใดบ่รู้ว่าไปเปิดแล้วปิดไว้แล้วเอาเอาฝาเทิงลงก่อนไหม
น่าจะบ่
เออแล้วก็มันเลยบ่ได้มันเลยบ่ได้งัดกัน
เออถ้าถ้าเอาอั่น
ถ้าลมลมหมดปุ๊บมันก็สิตกลงเลย
เออ
หลายเทื่ออ้ายก็เลย
ครับ ครับ
อ้ายเลยมาปิดไหมเออไป
เดี๋ยวไปเช็กรถก่อนครับอ้าย
โอเค
ครับ
พร้อมลุยนี่พี่น้องบรรยากาศภายในอาณาจักรสาวน้อยเพชรบ้านแพงของเฮาตอนช่วงเช้าเช้า บรรยากาศดีครับพี่น้องบ่แดดปานใดเดินไปทางหน้าเลยพี่น้องได้เห็นทุกซอกทุกมุมพี่น้องว่าไทยเบิ่งอย่างละเอียดแน่ทุกซอกทุกมุมนี่ครับพืชผักสวนครัวอืมโอ้ยมาพ่ออีกแล้วสวัสดีครับ
แม่เดินนั่นติล่ะ
สวัสดีค่ะน้องลำแพนตื่นหรือยังอารมณ์ดีหรือยัง
ยังพ่อใหญ่โตดหรือพ่อใหญ่
เต้
พ่อใหญ่โตดไปทางไหนพ่อใหญ่โตด
ผู้ใดล่ะ
สวัสดีค่ะคนสวย
พ่อใหญ่ยังก็ลืมซื้อแล้ว
ผู้ใดล่ะ
หนึ่งในดาราช่อง
พ่อ
สวัสดีค่ะ
ผมครับ
พ่อเหลี่ยมเลยแม่
หนึ่งในในดาราช่องผมเหมือนกัน
เป็นหยัง
ว่าพ่อใหญ่ยังกับพ่อใหญ่โตดด้วย
สวัสดีค่ะ
พ่อใหญ่โจดวะ
สวัสดีค่ะโอ้สวยสวยขอสามชาติหน่อยเร็วสามชาติทำไงสามชาติสวัสดีแล้ว
ว่าอาจารย์โอไปเอาแต่เช้าว่าแต่เนาะ
สามชาติหน่อยเร็ ว
เอามาบ้านผู้ใดไปรถจักรยานสีฟ้าเด้
ทำไง
ผู้ใดเอาไปแล้ววันนี้
เดี๋ยวลำแพน
จักรยานสีฟ้าบ่เห็นเลยมื้อ
อยู่บ้านเจ้า
ทำไง
เช้า
ก็บ่ฮู้จักอีหยังแน่
บ่แม่จักรยานสีฟ้านี่เพิ่นบ่ให้ขี่เด้เจ้าผู้ใดจะค่อยเอาไปขี่ดีๆเออ
จักรยานสีฟ้าแหมผู้ใดบ่ให้ขี่
อันสอนแล้วบ่ให้ผู้ใดขี่
เออก็สิบ่มีแต่คนในเฮียนนี่บ่ขี่
เออบ่คนในเฮือนนี่ก็ขี่อยู่แต่ว่าเว้าถึงผู้ใดเอาขี่ไปบ่ฮู้นี่
อืม
พี่แป๋วอยู่ไสน่ะ
ตื่นยัง
บ่แม่นพ่อใหญ่โจดบ่ขี่ไปไอ้แป๊วนี่สิขี่ซาเล้งก็คือ
เออแป๊วแป๊ว ไป เบิ่งแปลงหน้ากัน
เบิ่งเนี่ยกลับมาผุนหลังสิไปหากามาดำแต่น้ำบ่บกพี่จ๋า
เพิ่นก็บอกอยู่บอกให้ว่าเด้อหากามาดำเด้อบ่ต้องสูบแล้วว่าซั่นเพิ่นว่า
บริกลับดอกอยู่พุ่นโลดบ่ต้องมาดอก
ขี่รถอันนี้ที่จะไป
นี่พี่น้อง
ดำหน้าให้
บ่ต้องมาดอก
ตอนนี้ก่อนสิดำเราก็ต้องสอนหัวก่อน
สอนไปกินแล้วเด้หัว
เห็นบ่
มันก็สิว่ามันเป็นขาไปบ่แห้ง
แม่น มันเป็น
ปัดมือเมื่อเขาไป
มันเป็นขาเต็มเป็นกบเบิดแล
อันซื้อหัวมาออม้แซ่
วมันบ่มีแล้ว
บแซ่บ
อันนี้รถมาแล้ว
ออมไข่อีเลิศแซ่บแซ่บ
โอ้บ่แม่นคนละคัน
ถ้วยละห้าสิบบาทได้บักหลายหนึ่ง
กินผู้เดียว
นี่ครับสรุปดำเด้อพี่น้องเด้อดำรอกล้า
แต่มาดำช่วยเนี่ยเด้
เอาไปฝากฝากพี่ฝากน้อง
อ
มาดำซอยกัน
ค่ะฝากพี่ฝากน้องเด้อ เอฟ ซี ทุกคนมาดำหน้าซอยเนี่ยเด้อค่ะ
รถแม่แล้วก็สวัสดีนะ
สวัสดีค่ะ
นั่น ท่านกล้าป่ะนี่น้ำ
อืม มันว่าลูกหลานแดนเซอร์หลายอยู่ดอกให้ลูกหลานมาซอยว่าซั่นข้าวเดียวลงแขกดำหน้าว่าซั่น
เนาะ คนละสองมัดกันแล้วเด้เนาะ
แม่น
ที่สิขี่จักรยานแดงเพิ่นนำหาจักรยาน
แม่บ้านแม่บ้าน
เห็นจักรยานสีฟ้าบ่อันกุ้ง
มาแล้ว แม่บ้าน
ทักทายอาจารย์อีกรอบ
มาแล้วมาแล้ว
แป๋วกับผู้
ไวไฟมาแล้ว
มาแล้วบ่
ทักทายอาจารย์อีกรอบครับผม
ครับ มานั่งไวไฟมันแห้ง
ครับเดี๋ยวเอาอีก ทักทายพี่น้องเหมือนกันอันนี้กัน มันก็ <laughs> เดี๋ยวรอ รอผู้รับเหมาเขาครับ นี่ที่ขั้นไว้เรียบร้อยแล้ว น่าจะอยู่ในกระบวนการดำเนินการต่อ นี่ครับคานเหล็กโอ้บักไงบีมเหล็กบีม เหล็กบีมใหญ่เลยเป็นคานมาตรฐานพี่น้องมาเลย แข็งแรงแน่นอนทนทาน บรรยากาศภายในอาณาจักรสาวน้อยเพชรบ้านแพงของเราครับผม มองไงกับไปมินิทางชลบุรีบ่มื้อนี้ ทางเครือสหพัฒน์บ่ถ้าจำบ่ผิด เงียบๆจักหน่อยสายๆมากก็น่าสิได้ซ้อมแดนเซอร์ครับ แดนเซอร์ได้ซ้อม อันนี้น่าจะเป็นรถมาส่ง สมาชิกหรือเปล่าเห็นขนของมา สมาชิกใหม่หรือเปล่าไม่แน่ใจ นะครับ สวัสดีครับบ้าตุ้ย Good morning ไปไหน ซักผ้าเตี้ยโอ้ยพี่น้องถามหาอยู่เด้อใครไปใครไปอ่าถาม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 อาการก่อนเป็นไง
หายป่วย
โอ้เดี๋ยวบ้าตุ้ยบ่สบายเด้อพี่น้องเด้อ
พ่อมาไกลข่อย
เออเอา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  โอเคโอเค
ป่าเด้อ
เอาพูดพี่น้องผู้ผู้เพื่อถามหาเป็นกำลังใจให้บ้าตุ้ยครับหายไวๆครับผม
ให้หลวงพ่อ
อ๋อวัดลงข้อเอาโอเคครับ นี่ละพี่น้อง นี่รถแห่ของเราเดินเตรียมตัวเดินทางครับผม อ๋อ สวัสดีครับอาจารย์บาวิว สวีดาจะไปทางไหนกันเนาะนี่ ไปอุดรตี ครับผม เตรียมความพร้อม อย่าฝ่าออกก่อนได้เด้อคีย์บอร์ดได้อยู่บ้านเด้ ไม่ทายเด้ ไม่เป็นมาหอดไปแล้วโอ้ยไอ้ผมไปก่อนเด้อปฏิวัติเด้คีย์บอร์ดได้อยู่บ้านเด้ ครับ เวที บรรยากาศภายในอาณาจักรครับ ไปย่างเบิ่งรอบๆ
คิดบ่
ขึ้น
เออ
ขึ้นบ้างดิ
คิดว่าแนวใดหั้นนะ
แจ็คเดียว
คิดบ่คิดว่าแนวใด
ทางผุดเพิ่นกำลังเทปูนพี่น้อง ทางอาคาร ห้องเก็บชุด ห้องตัดชุดที่เพิ่นกำลังต่อเติมห้องครัว โอ้ทางกำลังเทปูนแล้วพาพี่พาน้องไปเบิ่ง จักข้าว ยางมาท่มพอดี นี่ครับพี่น้อง กำลังเร่งมือกันอยู่ ผู้รับเหมากำลังเร่งมือ อันนี้ก็เป็นห้องครัวห้องเก็บชุดครับ กำลังเทข้านเทปูน ข้างหลังเมื่อวานนี่ครับเมื่อวานเมื่อก่อนเมื่อวานเตะ เทเรียบร้อยแล้ว ครับด้านหลัง ถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่ง อัปเดตอาณาจักรสาวน้อยเพชรบ้านแพงของเราครับผมมามีหยังอัปเดตแน่ พี่น้องอยากเบิ่งอันใดก็ขอมาเด้อครับเด้อคอมเมนต์มาเดี๋ยวผมจะถ่ายให้เบิ่ง ทุกซอกทุกมุมอย่างละเอียดครับพี่น้องนี่ บรรยากาศภายในอาณาจักรสาวน้อยของเราครับผม ให้พี่ให้น้องได้เบิ่ง เบิ่งแล้วมีความสุขเด้อพี่น้อง อืม ผมก็อยากให้พี่ให้น้องได้เบิ่งเบิ่งแล้วมีความสุขไปนำกัน พัฒนาองค์กรของเรา องค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพงของเราครับผมนี่ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับพี่น้องให้พี่น้องได้เบิ่ง บรรยากาศภายในครับผมขอบคุณหลายๆครับ